เนี่ยนะครับ ให้ซ้อมเพลงนี้นะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับ อ่า ลองดูหนึ่งชั่วโมงได้แค่ไหน <laughs> อ๋อไม่ได้ดูโน้ตด้วยเก่งมากลูก